สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาทำการแตะหน้าจอแล้วมันเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ตอนแรกเข้าไปตั้งค่า แล้วก็กดไปที่สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ถ้าใครไม่มีนะคะ ให้กดเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วก็เข้าไปที่ หมายเลขบิล หมายเลขบิล ถ้ามันเขียนว่าไม่จำเป็น คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้วแสดงว่าคุณมีแล้วค่ะ แล้วถ้าสำหรับใครไม่มีก็กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปแล้วก็กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้เอง แล้วให้คุณกดเข้าไป ปกติมันจะปิดอยู่ใช่ไหมคะ แล้วให้คุณกดเปิด แล้วก็อนุญาต แล้วก็แสดงการแตะค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ